มาห่วมสำรวจดินแดนลี่หลับดินแดนที่เสือว่าเป็นบริวารเมืองละแปลหรือเมืองเมืองบดของสาวผู้ขวยดินแดนอาถรรพ์ดินแดนลี่หลับแห่งสอบปาลาวกับหลายการเจอดีที่ผู้ขววยสบ,บพิเศษที่จะนําพระธัผู้ชมไปเยี่ยมสมไปสำรวจ ในเขตบริเวณอุทยานแหงง่งชาติผู้หกค่ยที่เสือว่าเป็นด้านหินหรือเป็นเมืองของสากลบับแหลมบดที่ถูกฝนหาแก้วหยาแล้วกลายเป็นปะสาทหินอย่างใหญ่กันไปทั่วในเขตบริเวณอุทยานแห่งชาติผู้หกควยสปาร์ติเดบ,บุสมที่เคาหลบมีนิรายการเจอดีที่ผู้หกขวยสปาพิเศษ ทางดอกหนาสติดีโอและทีมงานจะนำพัทธบุตรสมไปสำรวจพื้นที่ที่เสื่อกันวา่าเป็นแดนเป็นเมืองเป็นพละสวังของซาลาแแปลหรือเสาบังบดท,ที่เขาคาสามารถเปิดด้วยตาเงายได้ซึ่งตั้งอยู่ย่างใหญ่ในเขตบริเวณอุทยานแห่งชาติภูเขาขวยหรือป่าสงวนภูเขาขวยป่าตำนานป่าที่มีความลี้ลับป่าที่มีความอาถรรพ์หรือมีเรื่องราวสุดะพึงที่สุดในสเสาปลาวจะเป็นอะไรนั้น มาหับสมพร้อมกันเลยเขตดานหินที่เอกันวาเป็นเมืองเป็นพระราชวังของซารับเลซาบังบท ที่อาศัยอยู่ในอุทยานแห่งชาติผู้เขายเหม็นตั้งอยู่ที่บ้านนาคันทุงเมืองสถทานีนครหลวงเวียงจันทร์เสริเขตบริเวณหนึ่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติผู้เขากวยซึ่งในสถานที่แห่งนี้มีเรื่องราวสุดลีล้ลับระตำนานที่ผู้คนมักพบเห็นสาวหับแหลสาบ,บังบดท,ที่อาศัยในเขตบริเวณน,นี้ย่างไปมาและทำมาหากินคือกับคนปกติ ว่ากันว่าย้อนกลับไปในอดีตณสถานที่แห่งนี้เคยเป็นบ้านเป็นเมืองเป็นที่ยู่ของซาลแปลแต่เมื่อนุคสมัยผ่านไปมีฝนหาแก้วซึ่งเสื้อกันว่าเป็นฝนวิเศษฝนเปลีย่ยนหยกได้ตกลงมาหิดให้บ้านเื้นของซาลแปลในเขตบริเวณนี้กลับกลายเป็นหินดังที่่รนมุสชมได้เห็นณปัจจุบันนี้ นั้นกันลาวขามและ้มเสื้อของสาบานเราสืบก,กันมาว่าหนะหินที่มีทรงแปลกประหลาดที่น่าอัศจรรย์เหมือนกับคนเอาก้อนหินม,มาซ้อนมาหยองกันแต่ในความเป็นจริงแล้วมันเกิดขึ้นด้วยเวทมนตุนค์คาถาของซาลแปแลบังบดท,ที่ไ้อิทธิปฏิหารในการก่อสร้างบ้านเฮือนนี่คือ้มเสื้อของสาบานและมีเรื่องเล่ากันมาน ในเวลากลางเวนเมื่อเวลาทำกเชียวในเขตบริเวณแห่งนี้เมื่อเขาเห็นลนักษณะหินที่มีสปุปเปอร์ตลาดแต่เมื่อตกกลางคืนมาหินเหล่านี้ก็จะกลายล่างเป็นยา้าเป็นเหอนเป็นบิมานและมีผู้คนผู้ผ่านอาศัยย่างไก่มาอาศัยอยู่ซึ่งที่ผ่านมาเคยมีผู้คนเล่ากัน่าได้มีบาสนหรือบางคนมาท้าพิสูจน์มานอนมาตั้งเต็นในเขตบริเวณแห่งนี้แต่เมื่อตกกลางคืนมาก็พบว่า ตนเองได้พบเห็นผู้คนมากดาลายตาอย่างไปมาและเป็นเย้าเป็นเหอนเหมือนอยู่ในมิติหนึ่งที่บ่เคยพบพอมาก่อนเหตุให้มีควโมูซสึกขนฟอสยองเก้ามีความย่านกลัวและพบปีทั้งกลางคืนและก็มีสำหรับมูเพื่อนทันใดหรือทผบุสมที่เป็นเราบเบิงสนานที่ในเมืองลบแลกแห่งนี้ก็สามารถไปได้ ซึ่งใส้เวลายงาจากตีนผู้ควยขึ้นไปหาเขตบริเวณของเมืองซาลับแแลใส่เวลาประมาณอยู่1นึ่งสโมง1หรือหาสองสโมงซึ่งวมไก่จากตีนผู้ควยขึ้นไปก็ตกอยู่ประมาณ3กิโลเมตรไปกลับก็รวมเป็น6กิโลเมตร และนี่คือภาพรวมเรื่องเล่าตำนานของเมืองหลับแหลหรือเสื้อกันว่านี่คือเขตบริเวณเป็นยาวเป็นบ้านเป็นเมืองของชาวเมืองบดท,ที่อาศัยอยู่ในเขตบริเวณอุทยา,นาันแห่งซารพวก้วยนอกจากคมลีหลับ แล้วได้เขตนบริเวณแห่งนี้ยังมีคุ้มสวยงามและอุดมสมบูรณ์ไปด้วยสิ่งวัฒนธรรในป่าไม้ที่ยังให้ความสดชื่นและอากาศบริสุทธิ์เหมาะในการพักผ่อนและยังสำรางสำหรับสายที่ยังป่าสุดท้ายนี้ขอฝากทุกคนติดตามกดไลค์กดแชร์และฝากรายการเจอดีผู้คว,วยอีพีใหม่อีพีเด็ดที่กำลังจะออนแอร์ไปไวนี้ ì, ทาง YouTube ซ่องดอกอยางสตูดิโอแล้วพอกันขอขอบใจ